สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ อ้ายน้องสู่ผู้สู่คน พ่อใหญ่แม่ใหญ่สู่ผู้สู่คนนะครับ ทั้งในประเทศไทยและก็ผู้อยู่ต่างแดนนำเด้อครับเด้อ ที่มารับชมคลิปผมนะครับ กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องบางคนนะครับ ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเจนนะครับ ผมจะพาพี่น้องมาพบกับว่านกาบหอยแครงนะครับ ว่านกาบหอยแครงที่อยู่ในหน้าเฮือนพี่น้องนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง ผมสิบอกพ่อแม่พี่น้อง ไปต่อยอดเอาเด้อครับเด้อ ผู้เพิ่นเก่งทางสมุนไพรนี่ เพิ่นเฮ็ดนำสมุนไพรมานี่ ผู้เพิ่นเก่งอีหลีก็มีนะครับ ผู้เพิ่นเก่งกว่าผมว่าเถาะไป ความรู้เพิ่นหลายกว่าผม แต่ผมสิมาบอกข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ที่ผมเคยจัดให้คนได้กินนะครับ จัดให้หลายคนแล้วครับ สิเอาคุณประโยชน์และการทำงานนะครับ ของว่านกาบหอยแครงนะครับ มาให้พี่น้องทุกคนได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นว่านกาบหอยแครงนะครับ ใต้ท้องใบจะมีสีม่วงๆ นะครับ นี่ แต่อีกแบบชนิดหนึ่งใบยาวๆ ใหญ่ๆ ก็สีม่วงเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนั้นไม่ใช่ว่านหอยแครงนะครับ ตัวนั้นไม่ใช่ว่านหอยแครงนะครับ ตัวนั้นจะไปเข้ากับยาคนที่เป็นเกี่ยวกับโรคไตนะครับ ตัวนั้น แต่ตัวนี้นะครับ จะเข้ากับตำรับโรคกระเพาะนะครับ นี่นะครับ ดีมากเลยนะครับ มีงานวิจัยออกมาด้วยนะครับ ว่านกาบหอยแครงนี่นะครับ ผมสิบอกพ่อแม่พี่น้องเป็นคร่าวๆ เด้อ ว่าสรรพคุณดีทางใดนะครับ เด่นทางใดนะครับ บ่แม่นตั้งแต่ว่าเป็นพืชมงคลนะครับ ผมเห็นปลูกอยู่นำหน้าบ้าน หน้าร้านค้านะครับ ผู้เพิ่นมักปลูกไม้ดอกไม้ประดับนี่สิงามนะครับ อันนี้ของผมมีอยู่กระถางเดียวนะครับ แต่ว่าผมสิขยายพันธุ์ต่อไป เพราะว่าเวลาจะเก็บเข้าตำรับนะครับ มันหายากซะเหลือเกินนะครับ ยามกะทันหันมานะครับ เอาไปฟังสรรพคุณของว่านกาบหอยแครงกันเลยครับ ใบนะครับ ใบของว่านกาบหอยแครงนี่แก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ ผู้ใดเป็นร้อนในกระหายน้ำ อยากน้ำดูๆ นะครับ ร้อนทางในน่ะ เกิดจากเฮากินเผ็ดหรือว่าร่างกายมันร้อนเกินไป เอาไปจักห้าใบเด้อครับเด้อ ห้าใบหรือเจ็ดใบนะครับ ไปต้มนะครับ ต้มแล้วก็บ่ต้องไปเคี่ยวยาเด้อครับเด้อ ต้มแล้วก็น้ำเดือดนะครับ 10 ถึง 12 15 นาทีก็ได้ครับ แล้วก็ยกลงนะครับ ยกลงแล้วก็เอามาให้มันอุ่นหรือว่ามันเย็นก็ได้นะครับ แล้วก็ดื่มนะครับ เช้าหนึ่งแก้ว เย็นหนึ่งแก้วนะครับ กินติดต่อกันห้ามื้อนะครับ ห้ามื้อนี่ก็ให้หยุดนะครับ หยุดไปจักสองมื้อนะครับ แล้วกลับมาต้มใหม่นะครับ อาการสิดีขึ้นนะครับ สองนะครับ แก้ไอนะครับ คนที่เป็นไออุฮุกอิฮิกนะครับ ไอเรื้อรังนะครับ ให้เอามาจักห้าใบนะครับ ว่านกาบหอยแครงนี่เด็ดเอาเลยจักห้าใบนะครับ ต้มคือผมว่าคือเก่าครับ จัก 15 นาทีครับ เดือดแล้วก็ยกลงนะครับ นี่ ยกลงแล้วก็ตักดื่มนะครับ เช้าแก้วเย็นแก้วนะครับ หรือนะครับ สิจิบนะครับ จิบก็ได้ตอนที่เฮามีไออุฮุกอีหิกนะครับ คันคอคันหยังนะครับ กะสิซ่อยบรรเทาขึ้นนะครับ กินจนอาการดีขึ้นเลยนะครับ กิน 7 มื้อนะครับ ผู้ใดเป็นไอหลายก็กิน 7 มื้อก็หยุดไป 3 มื้อนะครับ ถ้าไอหลาย ถ้าไอน้อยก็กินจัก 5 มื้อแล้วก็หยุดไป 2 มื้อคือเก่านั่นนะครับ เพราะว่าเฮาพักเด้ครับ พักฟื้นร่างกายเฮานำนะครับ แล้วก็สามนะครับ แก้อาเจียนเป็นเลือดนะครับ ผู้ใดเป็นอาเจียนเป็นเลือดนะครับ พูดง่ายๆเด้อครับ อาเจียนเป็นเลือดหรืออ้วกนะครับ อ้วกเป็นเลือดนะ เกิดจากภายในเฮาบ่ดี แล้วก็ต้มกินนะครับ เอาถึง 10 ใบก็ได้ครับ 10 ใบหรือ 1 กำมือตัวเองนะครับ 1 กำมือคนที่จะกินนั่นแหละครับ นี่ เอาไปต้มนะครับ ไปกินคือกันครับ กินจนอาการดีขึ้นนะครับ เช้าแก้วเย็นแก้วนะครับ หรือถ้าเป็นหนักกว่าหั้นสิเช้าเที่ยงแลงเลยก็ได้นะครับ เช้าเที่ยงเย็นเลยก็ได้นะครับ ก่อนอาหารก็ได้ หลังอาหารก็ได้นะครับ คนที่เป็นอาเจียนเป็นเลือดนะครับ จะช่วยบรรเทาได้นะครับผม เวลาจำเป็นมานะครับ ค่อยใช้มันนะครับ แต่ถ้าเป็นหนักๆก็นู่นแหละครับ โรงพยาบาลก่อนนะครับ ค่อยหันมาหาสมุนไพรนะ นี่คือคำแนะนำของผม ต้องไปโรงพยาบาลเสียก่อนนะครับ แล้วก็สี่นะครับ แก้ฟกช้ำนะครับ ห้า แก้บิดถ่ายเป็นเลือดนะครับ หก ผู้ใดเป็นปัสสาวะเป็นเลือด กะจบย้อนตัวนี้แหละครับ จบย้อนตัวนี้ ต้ม วิธีต้ม ต้มคือกันเบิดครับ ก็ผมบอกไปนั่นแหละ 10 ใบ 7 ใบ 5 ใบนะครับ แล้วแต่อาการหนักเบาของเฮานะครับ แต่ก่อนที่กินที่ใช้ให้ถามผู้รู้หรือศึกษาข้อมูลให้ดีเสียก่อนนะครับ บ่แม่นว่าสิกินไปโลดเด้อพี่น้อง ต้องศึกษาข้อมูลซะก่อน ไปพบแพทย์พบหมอเพิ่นซะก่อน อย่าปะอย่าถิ่มแพทย์หมอเพิ่น คันเพิ่นไปตรวจแล้วว่าเป็นหั้นเป็นนี่มา เฮาจั่งมาแก้เอาทีหลังบาด หายาใส่มันนะครับ คลิปนี้ถ้ามีสาระและประโยชน์ก็ขอฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ น้องใหม่ช่องเล็กๆ มีชื่อว่าป่าเขียวนะครับ เอานะครับ คลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนอยู่ดีสบาย สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ กราบสวัสดีครับ ว่านกาบหอยแครง